ตอนแรกเนี่ยต่อสู้กับไททัน ตอนต่อมาต่อสู้กับคนที่แปลงร่างเป็นไททัน และตอนนี้เขาต่อสู้กับคนด้วยกันเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับสำหรับหัวข้อของคลิปนี้มีชื่อว่ามนุษย์สังหารมนุษย์ครับผมจะเป็นเรื่องราวที่พูดถึงในซีซั่น3เป็นหลักก่อนนะครับก็คือว่าในช่วงแรกที่ผมได้เกริ่นไปใน intro ก็คือว่าเราดูไปเนี่ยผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่โดนชี้นำไปในทางนี้มากเลยก็คือว่ามนุษย์เนี่ยนะต้องต่อสู้กับไททันไททันเนี่ยมันคือ last boss อะไรเงี้ยคือแบบไททันไร้สติเนาะที่มีสัญชาตญาณในการแบบต้องจับมนุษย์กินอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่ามันแบบน่าจะมี last boss ที่เป็นไททันที่ตัวโคตรใหญ่จากตอนที่เราได้เห็นตอนแรกก็คือไททันมหึมานี่คือ last boss หรือเปล่าแต่ว่าไอ้ last boss ตัวนี้แม่งโดนอาร์มินกินอย่างน่าอนาถเลยนะครับอันนี้ก็ขอแซวเบลโทสนิดหนึ่งนะแต่ว่าพอดูๆไปดูๆมาซีซั่น2มันเริ่มมีการขยับเป็นว่าเฮ้ยมนุษย์แปลงร่างเป็นไททันมันมีเยอะมากนะครับก็คือจากไม่ใช่แค่เอเลนละนะครับจะมีเป็นแอนนี่บ้างจะมีเป็นไรเนอร์จะมีเป็นเบลโทสอะไรพวกนี้ก็คือว่ามีมนุษย์ที่สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้นั่นหมายความว่ามันน่าจะมีเส้นเรื่องอื่นๆที่บ่งบอกว่าบอสใหญ่ของเรื่องนี้ไม่ใช่ไททันไร้สติแต่อย่างใดนะครับแล้วพอเข้าสู่ซีซั่น3ปุ๊บพอเคลียร์ศึกกับพวกไลเนอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการดำเนินเนื้อเรื่องที่ว่ามีการชิงตัวคริสตาเกิดขึ้นนะครับพอจะมีการชิงตัวคริสตาเกิดขึ้นตอนนั้นเขาชื่อฮิสตอเรียแล้วนะครับก็พอฮิสตอเรียถูกเปิดเผยตัวเขาก็เหมือนกับว่ามีได้รับการสนใจจากรอดเรสพอดีในตอนนั้นนะครับว่าเขาจะต้องถูกชิงตัวมาเพื่อที่จะต้องชิงพลังบรรพบุรุษไททันกลับคืนมาจากเอเรนแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่ามีการเคลื่อนไหวจากหน่วยของเคนนี่นะครับเคนนี่แอคเคอร์แมนก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นบอสของภาคนี้ละกันภาคซีซั่น3นะครับแล้วทีนี้เนี่ยในซีซั่น3 part 1ที่มีเคนนี่เป็นตัวหลักนะครับเราจะได้เห็นว่ามันมีประเด็นเรื่องของการที่ว่ามนุษย์เนี่ยฆ่ากับมนุษย์เยอะมากนะครับผมก็เอ้าโหเป็นการบู๊ที่แบบตอนแรกอะผมจะบอกว่าในมองจากเนื้อเรื่องนะผมรู้สึกว่าค่อนข้างผิดหวังนะครับว่าเฮ้ยมันอะไรวะคือแบบสู้กับไททันอยู่ดีๆกลายมาเป็นเรื่องการเมืองกลายมาเป็นแบบคนตีกับคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกนะครับแต่ว่าพอได้มาดูในอนิเมะปุ๊บเฮ้ยมันสนุกกว่าที่คิดนะแล้วทีนี้ผมก็เลยอยากจะคัดนะครับผม5ประเด็น5เรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์สังหารมนุษย์นะครับว่ามันมีฉากไหนที่แบบน่าสนใจบ้างสำหรับตัวผมนะครับเรียกว่าในภาพรวมก็คงมีหลายฉากมากกว่าที่ผมเอามาเนาะแต่ว่า5ฉากนี้ผมรู้สึกว่าเป็นฉากโปรดละกันนะครับก็เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะครับแล้วก็ถ้าฟังเสร็จแล้วท่านผู้ชมมีฉากไหนที่รู้สึกประทับใจนะครับเป็นฉากที่ผมเอามาหรือเป็นฉากที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมอันแรกเลยนะครับเรื่องของมนุษย์สังหารมนุษย์คือฉากที่แบบประทับใจผมมากเลยคือนีฟ่าเนี่ยคุยกับลีวายอยู่ดีๆแล้วเคนนี่เนี่ยโผล่มาข้างหลังนะครับตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าลีวายมีการพูดถึงเคนนี่เดอะริปเปอร์นะครับซึ่งเป็นพวกแบบว่าโจรที่ลอบฆ่าคนต่างๆนานานะครับจอมเชือดก็คือเหมือนอ้างอิงจากตำนานแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับและทีนี้เนี่ยคุยกันอยู่ดีๆนีฟ่าก็นึกว่าล้อเล่นแล้วไอ้เคนนี่เนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาข้างหลังแล้วก็เอาปืนยิงนีฟ่าแบบตายแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับผม แล้วตอนนั้นก็เป็นการเปิดศึกระหว่างลีวายกับแบบเคนนี่โดยแบบเป็นทางการนะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเคนนี่ก็แบบมีหน้าที่ที่จะต้องกำจัดพวกหน่วยของลีวายอยู่แล้วแล้วตอนนั้นน่ะไร้ความปราณีจริงๆนะเคนนี่ก็คือตามฆ่าลีวายแบบไม่ลดละเลยนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการเปิดตัวฉากมนุษย์สังหารมนุษย์ที่เรียกว่าเด่นมากเลยทีเดียวนะครับในส่วนของอันที่2นะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของเนี่ยพอเคนนี่ฆ่านีฟ่าปุ๊บมึงฆ่าลูกน้องกูลีวายก็บอกกูก็ต้องฆ่าลูกน้องมึงนะครับลีวายก็มีการต่อสู้กับลูกน้องของเคนนี่นะครับเราจะได้เห็นว่าความเทพของลีวายก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับต้องบอกว่าตอนที่ดูอันนี้แรกๆเนี่ยเราไปอ้างอิงถึงช่วงของรุ่งอรุณของลีวายเนาะที่เป็นภาคพิเศษนะครับลีวายเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบการต่อสู้กับมนุษย์กับมนุษย์มาแบบโคตรเยอะอยู่แล้วนะครับเขาก็มีประสบการณ์ในการต่อสู้กับคนแบบนี้เป็นธรรมดานะครับแล้วด้วยความเป็นเอ็กซ์แมนของเขาความมีการเคลื่อนไหวการใช้พละกำลังที่เหนือมนุษย์มนาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ลีวายสามารถต่อกรกับลูกน้องของเคนนี่ได้นะครับอันนี้เราจะได้เห็นว่าคิวไปหลายศพเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวลีวายนะก็คือตอนนั้นผมรู้สึกว่าสนุกมากนะครับการไล่ล่าลีวายเข้าไปเจอกับคุณลุงคนหนึ่งในบาร์เนาะเขาก็เหมือนกับเอาปืนลูกซองให้กับลีวายและลีวายก็บอกว่าขอบใจมากนะลุงพอเสร็จปุ๊บลีวายก็หนีออกมาโดยที่เป็นการหลอกล่อนะครับปาเก้าอี้แล้วก็ใช้พวกแบบอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติประสานในการต่อสู้กับลูกน้องของเคนนี่นะครับยิงใส่คอบ้างนะครับแล้วก็ใช้ตัวดาบเนี่ยในการฟันพวกลูกน้องของเคนนี่บ้างพวกลูกน้องของเคนนี่นะครับแล้วก็ทีมของเคนนี่นะทุกคนใช้ปืนหมดนะครับใช้ปืนเป็นคล้ายๆลูกซองเนาะแต่ว่าเป็นลูกซองปืนสั้นนะครับก็คือใช้ในการยิงที่แบบบุ้ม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 แบบไล่ลีวายและลีวายก็ใช้ดาบในการต่อสู้แม่ใช้ดาบสู้กับปืนนะครับสมกับเป็นเฮโจของเราจริงๆแล้วประเด็นที่3นะครับผมมนุษย์ฆ่ามนุษย์นะครับก็คืออามินฆ่าลูกน้องของเคนนี่นะครับไม่ใช่แค่ลีวายนะอามินก็ทำเช่นกันนะครับก็คือว่าพอเป็นหลังจากฉากนั้นเลยครับผมก็คือลีวายรู้สึกว่าแบบลางสังหรณ์ไม่ดีแล้วตอนนี้พวกฮิสโตเรียแล้วก็เอเลนอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ตอนนั้นก็คือมีแจนใช่ไหมที่ปลอมตัวเป็นเอเลนอะไรพวกนี้ด้วยแล้วพออามินนะครับกับแจนก็เข้ามาจะช่วยเอเลนกับคริสตาแล้วแต่ว่าลูกน้องของเคนนี่ตอนนั้นเขาจะเอาปืนยิงแจนเว้ยแต่ว่า อามินนะครับเอาปืนยิงลูกน้องของเคนนี่คนนั้นก่อนนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าพอหลังจากฉากนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เริ่มเห็นแล้วว่าการฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยในเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับกลายเป็นผ่าพิภพมนุษย์ไปแล้วตอนนี้นะก็คือว่าในเรื่องนี้มันจะเป็นอะไรที่ถ้าเป็นสำหรับลีวายชินกับการฆ่ามนุษย์อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่โคตรจะโหดร้ายเลยนะแต่ว่าพวกแจนอามินอะไรพวกนี้เขาอาจจะไม่ได้ชินกับการฆ่ามนุษย์ขนาดนั้นคือมิคาสะเคยมีประวัติฆ่าคนอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าในเรื่องของมนุษย์ฆ่ามนุษย์เนี่ยแจนเคยบอกว่าเป็นเรื่องผิดนะครับเคยต่อว่าลีวายว่าเคยคิดว่าลีวายว่าเป็นเรื่องผิดแต่ว่าก็คราวเนี้ยถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นจะลงมือแล้วเพราะว่าตอนนั้นมีการพูดคุยกันว่าลีวายเนี่ยเขาพูดถึงอามินบอกว่าเนี่ยตอนนั้นก็คือว่าถ้าอามินไม่ยอมช่วยไม่ยอมยิงไม่ยอมฆ่ามนุษย์แล้วก็ยอมให้มือของนายสะอาดไม่ยอมให้มือของนายเปื้อนเลือดอยู่อย่างเงี้ยแจนตายไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยนะครับว่าอามินก็คือเหมือนกับรู้สึกแย่นิดนึงว่าเขาอ่ะได้ฆ่ามนุษย์ไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการพูดคุยนิดนึงว่าแจนเนี่ยตอนนั้นน่ะแทบจะไม่รอดแล้วแต่ว่าคนที่เป็นลูกน้องของเคนนี่ตอนนั้นเขาลังเลที่จะยิงแจนแล้วในขณะที่ลูกน้องของเคนนี่ลังเลเนี่ย อามินกลับไม่ลังเลเลยที่จะเหนี่ยวไกเพื่อที่จะยิงปืนฆ่ามนุษย์คนนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฉากหนึ่งที่เริ่มมี Impact ให้เราเห็นนะครับว่าเฮ้ยมันมีการฆ่าที่แบบจะโคตรจะโหดเลยนะครับก็คืออันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการประกาศศึกอย่างเป็นทางการของทีมเคนนี่กับทีมลีวายนะครับโดยที่ลีวายเขาก็ต้องฝากความหวังไว้กับไอ้พวกลูกน้องนะครับที่เป็นทหารรุ่น104นะครับมีแจนคอนนี่ซาชามีฮันจิด้วยนะตอนนั้นแล้วก็มีเอเลนมีมิคาสะอะไรพวกนี้โดยที่ว่าเอเลนกับฮิสโตเรียเนี่ยโดนจับไปซะแล้วนะครับและทุกคนก็ต้องวางแผนกันโดยการที่จะชิงตัวนะครับพวกแบบว่าไอ้ลูกน้องพวกนี้กลับมานะครับต้องชิงตัวเอเลนกับฮิสโตเรียกลับมาให้ได้เพราะว่าอย่างทุกคนก็ยังเข้าใจกันอยู่ว่าเอเลนเนี่ยคือความหวังของมนุษยชาตินะครับจะได้ให้แบบโดนไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เด็ดขาดแล้วมิคาสะเองก็ของขึ้นเลยถ้าเอเลนถูกแบบจับตัวแบบนี้นะครับก็จะมีความใจร้อนนิดนึงแล้วแผนการมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับตอนนั้นก็คือมีการพูดคุยกับดีโมรีฟนะครับดีโมรีฟก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งที่อยู่ในเขตทรอสตอนที่ไททันบุกในช่วงแรกๆเลยนะครับแล้วมิคาสะจำไอ้คนคนนี้ได้และทีนี้เหมือนกับว่าไอ้ดีโมรีฟเนี่ยมันก็ทำตามคำสั่งของเคนนี่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากมายนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดีโมรีฟก็เหมือนกับถูกปิดปากนะครับโดยเคนนี่แอคเคอร์แมนนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะพูดรวมนะครับในประเด็นที่4นะก็คือเป็นการฆ่าโดยเคนนี่ครับผมเมื่อกี้ มีการแบบฆ่าลูกน้องของเคนนี่ไปแล้วนะครับเคนนี่เนี่ยหนึ่งคือเขาฆ่าดีโมรีฟแบบเลือดเย็นมากนะครับเอาปาดคอเลยสมชื่อนะครับเคนนี่ the Ripper และทีนี้เนี่ยในส่วนของการที่ดำเนินเรื่องไปส่วนนี้เราจะได้เห็นว่ามีการพูดถึงอดีตของฮิสโตเรียนิดนึงนะครับฮิสโตเรียเนี่ยเป็นลูกนอกสมรสของลอตเรสนะครับลอตเรสเนี่ยเขาเหมือนกับเป็นคนที่มีเชื้อสายของราชาแต่ว่ามีความแบบหื่นกาม <laughs> มีความแบบว่าเจ้าชู้อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่ามีภรรยาไปทั่วนะครับแต่ว่าในภรรยาในหนึ่งในภรรยาที่มีนั้นเนี่ยอัลมาให้กำเนิดฮิสโตเรียขึ้นมาแล้วทีนี้เนี่ยอัลมาเขาเป็นภรรยานอกสมรสแล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาลูกไปเคลมกับพวกแบบว่าสายเลือดราชวงศ์พวกนี้มันจะมีปัญหาลอตเรสก็เลยบอกว่าให้เคนนี่เนี่ยฆ่าอัลมาซะนะครับแล้วอัลมาก็เลยเหมือนกับสาปแช่งฮิสโตเรียไว้ตอนนั้นว่าถ้าเธอไม่เกิดมาสักอย่างเนี่ยฉันก็คงไม่ต้องตายอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ฮิสโตเรียเขาก็มีความรู้สึกผิดในใจตรงนี้มาตลอดนะครับเหมือนเป็นตราบาปเนาะว่าตัวเองเกิดมาแล้วทำให้แม่ตายอะไรเงี้ยแล้วพอในส่วนของการพูดถึงเนี่ยผมจะบอกว่าเนี่ยอย่างที่บอกเหมารวมประเด็นที่4ก็คือเราจะได้เห็นว่าเคนนี่ฆ่าดีโมรีฟก็คือไม่มีความปราณีเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วฆ่าอัลมาก็ไม่มีความปราณีเลยเช่นกันนะครับการเชือดคอแบบนี้นึกถึงโคนันเนาะแบบว่าฆ่าปาดคอนะนะก็ถือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งนะครับการสังหารคนของเคนนี่แต่ว่าการฆ่าคนในเบอร์เนี้ยผมรู้สึกว่าเคนนี่ทำก็เหมือนกับเป็นการฆ่าแบบสบายๆนะไม่ได้แบบว่ามีความรีบร้อนอะไรแบบมากมายเพราะว่าคนที่ฆ่าเป็นแค่ผู้หญิงแล้วก็เป็นตาลุงแก่ตันหากลับเศรษฐีไร้ประโยชน์คนหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยสามารถฆ่าได้ง่ายๆนะครับต่อมานะครับผมเป็นประเด็นสุดท้ายนะครับของมนุษย์ฆ่ามนุษย์เราจะได้เห็นว่าพอเนื้อเรื่องมันดำเนินไปปุ๊บเนี่ยเอเลนกับฮิสตอเรียถูกจับแล้วลอตเดสก็มีการเฉลยเรื่องราวว่าพ่อของเอเลนนี่แหละที่เป็นคนมาชิงพลังของบรรพบุรุษไททันไปจากตระกูลเรสนะครับแล้วพอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยฮิสตอเรียต้องเป็นผู้ชิงกลับมานะครับอันนี้ต้องบอกว่าลอตเดสเป็นคนที่จะหลอกใช้ ฮิสตอเรียแต่ว่าฮิสตอเรียก็มารู้ทันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะรู้ทันก็มีการเฉลยปมเรื่องราวต่างๆนานาและเอเรนก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกแย่มากที่ทำให้เพื่อนพ้องต้องตายรู้สึกแย่ที่ทุกคนต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงให้กับตัวเองอะไรเงี้ยพอรู้สึกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอเรนก็ตอนแรกจะยอมให้ฮิสตอเรียกินนะครับแต่ว่าฮิสตอเรียไม่ยอมกินเอเรนครับฮิสตอเรียบอกว่าไอ้คนขี้แยเธอนะจะมีชีวิตที่ต้องรับใช้พวกผู้คนต่อไปพอพูดอย่างนี้ปุ๊บเอเรนก็แบบเหมือนกับว่าทำไมถูกปลุกพลังโดยที่แบบว่ากูอยากจะตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะเอเรนก็เลยแบบไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่แต่ทีนี้เนี่ยการที่ในระหว่างที่2คนเนี่ยเขากำลังดำเนินเนื้อเรื่องตรงนี้ไปเราจะได้เห็นว่าพวกรีวายเนี่ยบุกเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ผมเหมารวมเป็นประเด็นที่5ได้เลยว่าพวกแจนพวกมิคาสะ ซาชาฮันจิรีวายนะครับคอนนี่ด้วยแล้วก็ทุกคนเนี่ยรวมตัวกันเข้าต่อสู้กับลูกน้องของเคนนี่ตอนนี้เราจะได้เห็นว่าแจนก็ยังมีความลังเลอยู่แต่ว่าน้อยลงมากนะครับคราวนี้พร้อมที่จะสังหารมนุษย์ด้วยกันเองแล้วก็เกิดเหตุการณ์สังหารมนุษย์มากมายนะครับโดยที่ว่าแจนก็ฟันคนนู้นฟันคนนี้คอนนี่ก็ร่วมด้วยนะครับในการที่จะฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองพอมีการฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองเกิดขึ้นอย่างนี้ซาชาก็ support อยู่ข้างหลังนะครับอามินก็คอยเป็นสายเป็นตาให้กับเพื่อนนะครับว่าเฮ้ยไอ้ตอนนี้มันจะบุกตรงนี้มันจะบุกให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนู้นไปซ่อนในควันแล้วก็เข้าโจมตีอะไรเงี้ยมันจะมีการพูดแบบวางแผนกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับพวกแบบลูกน้องของเคนนี่ก็ตกใจมากว่าไอ้พวกนี้มันทำได้ขนาดนี้นะครับแล้วมันก็มีจังหวะที่มีการต่อสู้กันแล้วเคนนี่ก็โผล่มานะครับเคนนี่ก็ต่อสู้กับรีไวโดยที่คราวนี้ผมใช้คำว่าเคนนี่แพ้นะครับแพ้รีไวเนาะเพราะว่าโดนเฉือนไปทีนึงแล้วก็รีไวไม่ได้รับบาดเจ็บเลยนะครับผมแล้วทีนี้จะมีคนบาดเจ็บคนนึงก็คือฮันจินะครับฮันจิเนี่ยก็เหมือนกับว่าโดนโจมตีโดยพวกลูกน้องเคนนี่นะครับบาดเจ็บแต่ว่าไม่ถึงกับตายครับผมก็เป็น5ประเด็นนะครับในการที่จะแบบมนุษย์ต่อสู้กับมนุษย์ด้วยกันเองผมรู้สึกว่าโดยรวมมันมี Impact นะครับเพราะว่าในภาคนี้เราจะไม่เห็นแบบไททันต่อสู้กับไททันเลยก็คือจะมีแบบคนต่อสู้กับไททันเป็นหลักนะครับก็คือไททันที่ปรากฏตัวขึ้นมาในภาคหลักของซีซั่นที่3ก็คือรอดเรสนั่นเองนะแล้วทีนี้พวกทุกคนก็ร่วมมือกันต่อสู้กับรอดเรสโดยที่ว่ามีไททันเอเลนเป็นตัวแปรนะแล้วทีนี้การต่อสู้ของไททันก็ไม่มีนะครับผมเป็นการต่อสู้กับมนุษย์เป็นหลักอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับแต่ถ้าท่านฟังมานะครับชอบการต่อสู้ของประเด็นไหนมากที่สุดนะครับมีมนุษย์ปะทะมนุษย์ในซีซั่นนี้หรือภาคก่อนๆนี้ที่คุณรู้จักแล้วก็อยากจะพูดคุยกันในคลิปนี้ก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมว่ามีหลายฉากมากเลยนะแต่ว่าไอ้5เรื่องที่ผมคัดมาเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่ผมชอบที่สุดนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงมีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ